จัดทีมยอดแย่ประจำรอบ แปด ทีมศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับสำหรับฟุตบอล Talk ครับ นี่ก็ถือว่าใกล้ถึงบทสรุปของศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ แล้วก็ว่าได้เนาะ เพราะว่ามาไกลกันถึงรอบรองชนะเลิศกันแล้ว เรามาดูกันก่อนครับว่ารอบ แปด ทีมที่ผ่านมาเนี่ย มีผู้เล่นคนไหนติดทีมยอดแย่ในทีมนี้บ้าง เราไปฟังกันเลยครับ แผนเนี่ยก็จะเป็น สาม สี่ สาม นะ เพราะว่าอ่ะมันตัวมันลงครบดี อ่ะผู้รักษาประตูครับก็ให้ยานซัมเมอร์ครับจากสวิตเซอร์แลนด์ก็ถือว่าต่ำกว่ามาตรฐานจริงๆนั่นแหละครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้ถือว่าเขาเป็นผู้เล่นที่โชว์ฟอร์มได้ยอดเยี่ยมเลยนะ เป็นผู้รักษาประตูคนหนึ่งที่โชว์ฟอร์มได้อย่างดีแล้วก็มีค่าเซฟเยอะนะครับ แต่พอนัดล่าสุดเนี่ย โอ้โห เรียกได้ว่าผิดฟอร์มไปหน่อยนึงนะครับ อ่า ตอนที่ดวลจุดโทษกันก็เรียกว่าหลงทางไปซะเยอะแหละครับ แต่โดยรวมทั้งทัวร์นาเมนต์นะ เขาไม่ใช่คนที่ขี้ริ้วขี้เหร่อะไรเลยครับ มาดูที่สามแดนหลังครับ โอ้โห เรียกได้ว่าก็มีแต่ตัวท็อปๆอะเนาะ ดาวิดรอมของเยอรมัน เลเลมองของสเปน คีแลนทิปเปียของอังกฤษครับ นี่ก็ถือว่าต่ำกว่ามาตรฐานทุกคนแบบเห็นได้ชัดเลยเนาะ เออ เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็ยังถือว่าอยู่ในเกณฑ์แบบทรงๆอ่ะ ก็คือดีบ้างไม่ดีบ้างแหละครับ แต่ก็ไม่ถึงกับขั้นแย่เนาะ แต่ที่น่าสงสารจริงๆเนี่ยน่าจะเป็นคีแรนทิปเปียมากกว่านะครับ ที่ได้เล่นในตำแหน่งที่ไม่ถนัดครับ ก็คือเขาไม่มีความเป็นธรรมชาติในตำแหน่งนั้น ก็คือเอามาเขามาเล่นแบ็กซ้ายทั้งๆที่เขาถนัดขวา เขาก็ไม่ใช่จูเอากานเซโลที่มันจะเปิดไซด์ก้อยเข้าหัว เปิดไซด์ก้อยเข้าหัวถูกไหมครับ ส่วนรอมกับ อ่า เลเลมองเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าเจอกันเองด้วย คู่แข่งพอแข่งขึ้นเนี่ยก็แสดงผลงานของตัวเองได้แบบไม่ค่อยดี อาจจะมีความเกรงความตื่นเต้น แล้วก็ความกดดันในเกมเนาะ เพราะว่ามันเป็นเกมสำคัญของทั้งคู่เลย นั่นก็เลยทำให้ผลงานเขาออกมาแย่อย่างที่เห็นนั่นแหละครับ มาที่สี่แดนกลางครับ อื้อหือ เรียกได้ว่าอันนี้ท็อปแบบรู้จักกันหมดทุกคนอยู่แล้วเนาะ ฟิลโฟเดน จากอังกฤษ เอมเรชานเยอรมัน อองตวนกิสมันฝรั่งเศส สตีเฟนเบิร์กไวเนเธอร์แลนด์ครับ โอ้โห พอเริ่มมาเป็นแนวรุกเนี่ยมันก็เป็นชื่อชั้นที่โด่งดังอะเนาะ แล้วมันก็เห็นได้ชัดนะครับว่าฟอร์มมันแย่แค่ไหน ภาพที่เห็นได้ชัดที่สุดก็คือฟิลโฟเดนแหละเนาะ ผมว่านะ เพราะว่าด้วยแผนการเล่นของเซาเกตด้วยเนาะ มันก็ไม่ได้เอื้ออำนวยให้เขาโชว์ฟอร์มเก่งมาขนาดนั้น บวกกับตัวเขาเองด้วย ในการเล่นบางทีฝืนเกิน บางทีก็ไม่จ่าย บางทีก็โอ้โห ตะบี้ตะบันยิงอย่างเงี้ยครับ มันเหมือนการเรียกความมั่นใจในเวลาที่มันผิดๆอะเนาะ มันทำให้ฟิลโฟเดนเนี่ย เล่นได้ต่างกับตอนที่อยู่ซิตี้เหมือนกับหน้ามือเป็นหลังคาบ้านเลย มันคนละเรื่องกันเลยอะเนาะ ส่วนอองตวนกริสมันเนี่ยก็ไม่ได้แย่เพิ่งรอบแปดทีมเนาะ แต่ว่ามันแย่มานานแล้ว แย่มาทั้งทัวร์นาเมนต์ด้วยซ้ำผมว่านะ คือเขาดับ drop กว่ามาตรฐานเยอะมาก มากๆนะกริสมันอ่ะ ถ้าคุณดูศึกยูโรหรือบอลโลกครั้งที่ผ่านๆมาเขาจะเป็น key man ของฝรั่งเศสเลย การจ่ายบอลกับเพื่อน sense บอลในการจ่ายเนี่ย อื้อหือ ไม่ทำงานเลยครับ และก็การทำประตูไม่ใช่อาวุธของเขาในตอนนี้แล้ว นั่นหมายถึงว่าเขาอาจจะไม่ค่อยมีประโยชน์แล้วสำหรับทีมชุดนี้เนาะ ส่วนเอมเรชานผมว่าเขาอาจจะเจอความสดของเด็กๆอ่ะ เพราะว่าเจอสเปนใช่ไหมมันเลยแบบทำให้เขาดูช้าดูอะไรไปหมด เออ บวกกับตำแหน่งการเล่นของเขามันทำให้เขาต้องคุมพื้นที่ แล้วก็ต้องวิ่งไล่บอล มันทำให้เขาเสียจังหวะเสียบอลหรือเสียพื้นที่ในเกมรับบ่อย ก็อาจจะทำให้เขาเนี่ยดูแย่ไปเลย ส่วนสตีเฟนเบิร์กไวน์ไม่มีอะไรมากครับ ห่วยจริงๆ ห่วยชนิดที่เล่นไม่ออก รายการนี้ไม่ใช่ราย รายการของเขาเลย ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ ส่วนสามแนวรุก โอ้โห ดังๆ ดังกว่าไอ้กองกลางเมื่อกี้ แฮร์รี่เคน เลรอยซาเน่ และโรนัลโดครับ เอาจริงๆเถียงไม่ออกนะ โพลมันออกมาแบบนี้ก็ถือว่าไม่กล้าเถียงหรอก เพราะว่าเปอร์เซ็นต์ได้บอลของสามคนนี้น่าจะน้อยมากๆเลยในสนามอะ ก็เหมือนแบบว่าอยู่ในพื้นที่ที่ไม่สามารถได้บอลได้ เออ แล้วก็มีส่วนร่วมกับเกมก็น้อยครับ เพราะว่าอาจโรนัลโดก็แก่แล้ว พอได้บอลทำอะไรได้ไม่มากครับ ก็ต้องรอยิงถูกไหม หรือไม่ก็พักบอลให้เพื่อน ส่วนเพื่อนส่วนใหญ่ๆเนี่ย ในทัวร์นาเมนต์นี้ก็ไม่ค่อยส่งให้พี่โดแล้ว เออ ส่วนแฮร์รี่เคนแม้ว่าจะเป็น false nine นะ ลงมารับบอลต่ำ แต่ก็ไม่ค่อยได้บอล เออ ถึงได้บอลก็พาบอลขึ้นหน้าไม่ค่อยได้ ไม่ได้แบบสวิตช์เกมได้แบบว่าเล่นให้บาเยิร์นหรือว่าท็อตแนมฮอสเปอร์ที่แบบลงมาแล้วสวิตช์เกมซ้ายขวาได้อย่างเงี้ยเนาะ ส่วนเลรอยซาเน่ยิ่งไปใหญ่เลยครับ ในเกมเจอกับสเปนเนี่ย โอ้โห เรียกได้ว่าไม่ได้สามารถโชว์ฟอร์มเก่งของตัวเองได้ ไม่มีอะไรเป็นโลเป็นพายเลยด้วยซ้ำครับ มีแต่ความเร็วแต่ทำอะไรไม่ได้อะครับ นั่นก็ถือว่าเป็นผู้เล่นยอดแย่เลยนะ สิบเอ็ด คน ก็จัดมาให้เห็นเห็นกันเลยครับ ส่วนเพื่อนๆครับ คิดเห็นกันยังไง แตกต่างไหมกับ Blast เอ็กซ์ ไอ เนี่ย เออ ตำแหน่งไหนค้านสายตาก็บอกได้นะว่ามีใครแย่กว่า คอมเมนต์บอกกันเลย ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ